สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับเอาบรรยากาศครั้งนั้นห่างเวียดนามเขานะครับซื้อซื้อซื้อตึงตึงดึกๆนะซื้อเร็วนะครับแอดมินมาหอดนะครับกำลังตีหากว่าสิหกโมงครับไปแล้วนะครับใส่ใหญ่ๆมันร้อยสี่สิบบวกนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับแม่ลูกเจอไปแล้วนะครับอ่ะเด็กน้อยๆนะครับใส่นี่นะครับใส่ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับเวียดนามซื้อหมื่นสี่หมื่นห้านะครับมันนี้นะครับนะครับแต่ว่าเวียดนามซื้อหลายแห่งนะครับครับนี่นะครับนี่นะครับ
เนี่ยอยู่สีถาดเป็นหมื่นย้อนบ่เวียด
นะครับอืมนะครับพ่นสีหมดแล้วนะครับวันนี้ครับเต็มพ่วงคือเขานะครับครับเวียดนามซื้อควายออกคักนะครับวันนี้นะครับมาบ่ทันนะครับอืมนะครับคนไม่ลูกนะไอ้อ้วนยังไงนะเวียดนามซื้อสามหมื่นห้านะสามหมื่นห้าโคมร้อยสี่สิบห้าครับน่าจะร้อยสี่สิบห้านะแม่อ้วนใหญ่นะครับครับผู้น้อยนี่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยนะเพิ่นให้ราคากันสองหมื่นห้านะครับเออหมื่นห้าหมื่นห้าขอโทษนะครับหมื่นห้านะครับเพิ่นยังบ้านในกันเนี่ยยังขาดกันอยู่นะครับพันใดกันอยู่นะครับใส่นี่นะครับเอาวันนี้บ่คือดอกอือครับเวียดนามซื้อไปหมดแล้วนะครับครับนะครับแต่ว่าอ่อนนะมันครับแม่บักใหญ่แม่ลูกนะได้ขายสามหมื่นห้านะว่าผู้ชมหลายอยู่นะครับอืมนี่เวียดนามซื้อไปแล้วนะเวียดนามเนี่ยข้ามพุ่นเพิ่นก็นับเงินให้กันอยู่นะครับข้างใดเหลือเนี่ยนะครับข้างนี้บ่เหลือแล้วนะครับวันนี้ซื้อขายกันเนี่ยไปหมดแล้วนะครับแม่ใหญ่แบบนี้ครับไปเวียดนามนะครับบ่มีตัวคือเลย สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยสูงร้อยสามสิบครับเปิดมาสองหมื่นเจ็ด อืมนะครับ
กันลุกกับอะไร
แม่ลูกเศร้าสองครับ
เจ็ดพันเลยเจ็ดพันได้อยู่มักก็ได้เรียกเอา
แม่ลูกสูงร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับ
สองกันเลยของโตนี่
แม่ลูกลูกแม่นะครับสองหมื่นสองครับ
อีหลีครับ
คมหน่อยๆนะครับ
อีหลีครับเจ็ดพันได้ป่ะครับเจ็ดพันเรียกเอาเรียกมักตัวไหนครับครับ ตัวไหนก็เอาอ่ะ ขันเงินเจ็ดเรียกเอาเลยครับมักตัวไหน ตัวไหนก็เอาเจ็ดพันล่ะ
อืม
อยากได้แม่ก็เอาแม่กันเงินเจ็ดไปเจ็ดพันก็เอาอยากได้ลูกก็เอาลูกเจ็ดพันก็เอา
ผู้ชมหลายอยู่นะครับวันนี้นะครับ
ไปหาซื้อจักเส้นกับมันบ่พอจักเดียว
ครับ ในห้อยก็เริ่ม
สองพันก็ยังล่ะ
โอ้ ไปเลย มันตอบกัน ตัวนะครับ นะครับ ผู้เป็นเดินถามถามว่าเป็นเดินตอบ สงสัยสิเดขายหน่อยครับ
เก้ากับสามก็ได้
ตี
บาทนี้มันสิตีเอาสิตีตัวนี้สามตัวนั้นเก้าพันเจ้าไปเลยบ่ เอาที่ก็ได้แปดพันเก้าสิบสี่ก็ได้กันเป็นแต่ยากเอาเอาตัวที่สามไปข่อยซะไปเอาตัวที่สามไปข่อยมันบ่ยากได้แปดพันเก้าสิบสี่พันเอาตัวที่สามไปข่อยมันถือครับบ่นี่เอาก็บ่ถือเจ้าหนีเลิก นี่ไปขอปรึกษาเจ้าครับถูกว่า
คุยกันดังๆเลยเดี๋ยวมูได้ยินน้ำเนี่ย
มันสมัยโบราณเอาได้ครับนี่ สมัยโบราณเอาได้นี่ เพราะมันสมัยใหม่เอาได้สมัยใหม่เขาขายข้าว
ทางนั้น
บ่หายใจเต็มเต็มได้
เออลีเนาะ
สองพันขายรถปั๊บรถ ห้าร้อยเลยบ่บ่ครับ
กินเนื้อเข้าเลยเนาะ
มันลงมาจากข้าวหาแล้วแม่ครับเดี๋ยวนี้มันก็กันมาคักกว่าได้เด้อ
เหลืออยู่เท่าไหร่บาท
ทีนี้มันนี้ได้สิค่อยๆตีไปนี่แถวบ่ยังก็เขานี่
<laughs>
แถวแถวว่าไปบ่ยังก็เขานี่นั่นน่ะ
อืม
แม่กล้วยข่อยแม่โก้แม่
อะไร
สามร้อยสามเลยเอาพันเรา ไปทางไหนก็ไปเนี่ย ว้าว
แม่ลูก สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ อ่ะแม่ลูกตู้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับสูงร้อยสามสิบ
เจ้าข่อยบ่ลงให้เขา แปดกับสิบสี่แม่ไม่ได้ขายเต้ก็ขายได้ดอกกล้วยน่ะ คันมันเบิดก็เศร้าซื้อเศร้าตรงนี้รถ คันมันเบิดเศร้าซื้อเศร้าหล่ะกับแม่ พอสิจะมาสิมาสิได้หรอ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับสองหมื่นหนึ่งพันนะสองสองหมื่นหนึ่งพันนะครับนี่ สูงประมาณร้อยสามนะครับร้อยสามสิบนะครับ
มันสิหาใส่
ครับ ไส้ร้อยยี่สิบนะครับไซส์ร้อยยี่สิบนะครับเอ่อลูกนะครับ นะครับควายแม่นะครับ
เอาหลายหลาย
อ้วนๆนะครับ อ้วนๆก็ตีราคาให้กันแปดพันนี่นะครับ
เจ้าเสียว่ากันเขาว่าไป เจ้าสิเอาจักบาท ไปถามกันก็ได้ไปมึงเจ้าขึ้นไปถามกันก็ได้เด้อกล้วยเจ้า
เอาหกพันห้า
แปดกับสี่เนี่ยข่อยยังสิได้กิน
เอาหกพันสามพ่อ
มันง่ายโพดปากทั้งเทิงปากทั้งใต้เว้าเลยแต่บอกขอเจ้า
เอาสองร้อยมาเอาเงินสองร้อยกว่าสิจ่ายเอาดอก
เออแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกัน
สี่ร้อยเอา ไปขอ
สามร้อยเดียว
เจ้ามาแต่เงี้ยเลยสิ เออมาแต่เฮียนเลยสักกะซิวเลยมาแต่เฮียนถามเขายอด เอาไปสิขายเจ้าซื้อนี่กล้วยเอา ไปขอค่าน้ำมันเจ็ดร้อยจากบ้านมา
เด็กหน่อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบ นะครับผูน้อยครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
หกพันสามเงินขึ้นให้กันนะครับ
ว่าจักหน่อยก็ได้ ใช่กล้วยเจ้านี่กล้วยเจ้านี่
จะเอาหกพันห้านะครับ มื้อนี้บรรยากาศพอได้เบิ่งนะครับ ครับ เอ่อควายเลี้ยงก็ มีแต่ควายตัวเก่านะครับถามไปหมู่บ้านนะครับลงคลิปไปหมู่บ้านนี่นะครับ <laughs> บ่ไปถามดูดอกนะครับเดี๋ยว ครับ ไม่ห้อยเพิ่นสิรำคาญนะ <laughs> ครับครับ อืมได้ปะหกพัน ครับ หกพันสามเนาะ หกพันห้า จบนะครับหกพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ เอากูหน่อย ครับสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบ
ร้อยเลย เรียบร้อยหมื่นก็ห้าร้อย ร้อยหมื่นเอ็ด
ก็มันนี้ นะครับ ราคาอ่อนแต่ว่าเวียดนามซื้อออกหลายนะครับวันนี้นะครับขายดีนะครับ
สี่ร้อย
อืม
ไอ้ตั้งไว้
ผมเอาสามร้อย
ใส่เนี่ยประมาณหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ
ค่ารถพ่อครับเมื่อสองร้อย
บอกไปใส่คือบอกคือคุณคือบอกเขาบอกกันแจก บ่ดอก